เปิดบ้านอ๊อฟ ศุภณัฐไม่อายทำกินแม้เป็นถึงดารา ฝ่าดราม่าอดีตรักไม่ให้ทำอาชีพนี้ ในช่วงเดือนตุลาคม 2565 นักแสดงสาวมินดามีทรัพย์สิน ได้ออกมายืนยันว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นมือที่สามทำรักของอ๊อฟ ศุภณัฐและธัญญ่า อาร์สยามพังแต่อย่างใด พร้อมกับบอกว่ารู้จักกับนักร้องหนุ่มมานานแล้ว เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน ล่าสุดมินดามีทรัพย์สินได้เปิดตัวด้วยการโพสต์คลิปโมเมนต์สุดหวาน ที่อ๊อฟ ศุภณัฐได้มอบช่อดอกไม้และสร้อยทองให้ ลงในติ๊กต็อกของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นว่า นี่ยังแล้วนะ พร้อมกับอีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ด และอีโมจิยิ้มหวาน วันนี้จึงจะพามาเปิดอาชีพเสริมของหนุ่มอ๊อฟกันค่ะ นักร้องหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐโพสต์ภาพใส่ชุดแก๊ป ต้องเอาเงินเก็บมาใช้ ขอผันตัวมาขับรถส่งอาหารแบบ Delivery เพื่อหารายได้เสริมให้กับตัวเอง ด้านชาวไทยแห่ให้กำลังใจอ๊อฟ ศุภณัฐทิ้งท้ายว่าจริงๆแล้ว อาชีพไหนก็ตามหากเป็นอาชีพที่สุจริตก็ทำเลย ซึ่งอาชีพขับรถส่งอาหารแบบ Delivery มันไม่ใช่อาชีพที่น่าอายอะไร มองว่าเท่มาก เป็นอาชีพในฝัน โดยอ๊อฟ ศุภณัฐเผยว่าได้ทำการสอบเพื่อเข้าสมัคร และรอประมาณ1อาทิตย์ ซึ่งทางบริษัทตอบรับมาแล้วว่าลงมือทำได้เลย เราก็เริ่มทำ งานนี้ชาวไทยทราบเรื่องราวก็ต่างมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก พร้อมสนับสนุนทุกอาชีพที่เจ้าตัวทำ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาซะอย่างนั้น เมื่อหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐให้สัมภาษณ์หลังตัดสินใจใช้เวลาว่างในช่วงนี้ขับแก๊ปส่งอาหาร แต่แฟนสาวธัญญ่า อาร์สยามไม่เห็นด้วยในตอนแรก เพราะห่วงในเรื่องของความปลอดภัย แต่กลับเจอกระแสกลับว่าดูถูกอาชีพขับแก๊ป ดูเป็นคุณหนู กลัวแฟนจะอาย ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงไปแล้วก่อนหน้านี้ ทางด้านหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจง ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ยอมรับพูดล้อเล่น จนทำให้คนเข้าใจผิด ยันแฟนสาวไม่ได้ว่าหรือดูถูกอาชีพขับแก๊ป แต่แค่ห่วงเรื่องของความปลอดภัย และอากาศที่ร้อนมาก กลัวว่าตนอาจจะไม่ไหว ซึ่งตนผิดเองที่ไปต่อเติมเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่า อากาศร้อน เหงื่อจะออก ตัวจะเหม็น สุดท้ายกลายเป็นมุกไม่ฮาพากันเครียด จนตนมาเห็นคำคำนี้เป็นตัวก่อเหตุให้เกิดดราม่าดังกล่าว ซึ่งหากจะกล่าวโทษ ตนก็ขอยอมรับผิดเอง และยืนยันว่าจะเดินหน้าขับแก๊ปเพื่อบริการลูกค้าต่อไป